มาดูตอนที่ ยี่สิบสาม นะครับ นะครับ ดวงนี้นะครับ รวย แสนล้าน นะครับ มาดูกันขำๆนะครับ ปรากฏว่าดวงนี้ มีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับ ข้อดีหนึ่งลัคนาราศี พฤษภ พฤษภเป็นปัสสาวะทศเกณฑ์นับไปสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้เกณฑ์พฤหัสและ ศุกร์ นะครับ เมื่อได้เกณฑ์พฤหัสและศุกร์ พฤหัสเป็นดาวภพลาภะ และเป็นดาวภพมรณะ นะครับ เพราะฉะนั้นดวงนี้ก็ทำอะไรก็สำเร็จและก็เก่งเรื่องการงาน เพราะดาว ตนุลัคนาของราศีพฤษภเป็นดาวศุกร์ ก็ไปสถิตภพการงานเป็นคน บ้างานมาก แล้วแถม นะครับในราศีกุมนั้นยังเป็น นรราศีเมื่อพฤหัสและศุกร์กุมกัน ย่อมทำให้นะครับได้องค์เกณฑ์แก่กันและกัน นะครับ และลัคนา นั้นก็นะครับ เป็นองค์เกณฑ์ให้กับดาวเสาร์ในภพสุภะ นะครับภพสุภะ เพราะตรงนี้นั้นดาวเสาร์เป็นราศีสิงห์ นะครับก็ได้เกณฑ์อีกเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับจันทร์และมนุษยู นะครับก็กุมกันนะครับ ในละละนละราศีเพราะตรงนี้เป็นดาวภพ นะครับเมถุนแล้วก็ภพการเงิน ต่อมาอังคารก็ได้เอกะนละราศี ดาวเกตได้เอกะนละราศีดาวราหูได้ อัมพุเกณฑ์ นะครับเพราะดาวตรงนี้เป็นราศีมีนราศีมีนมีเกณฑ์สี่นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเพราะฉะนั้นราหูได้เกณฑ์จันทร์อย่างนี้ถือว่าดีไม่ได้เป็นพินทุบาท ถ้าราหูโยกจันทร์ถึงจะเป็นพินทุบาทหรือจันทร์โยกราหูถึงจะเป็นพินทุบาท แต่ตรงนี้ปรากฏว่าจันทร์กับราหูนั้นได้เกณฑ์กัน นะครับ ดวงนี้นะครับ รวยเป็นแสนล้านทั้งที่ ดาวกระดุมพระนั้นไปสถิตภพวินาศ เห็นไหม นะครับตรงนี้ราศีพฤษภดาวกระดุมพระเป็นดาวพุธราศีเมถุนปรากฏว่าเจ้าเรือนราศีเมถุนไปสถิตภพ วินาศ นะครับแต่นะครับ เย็นไว้นะครับเรามาดูตำแหน่งเกษตรซึ่งผมย้ำนักย้ำหนาสอนนักสอนหนาสอนหนากันปรากฏว่าดวงนี้นะครับพุธ และ อังคารนั้นเป็นเกษตรสลับเรือน นะครับ พฤหัสและราหู ก็เป็นเกษตรสลับเรือนเช่นเดียวกัน เท่ากับดวงนี้เป็นเกษตรสลับเรือนทั้งหมด นะครับ นะครับมาไล่กันภพที่หนึ่งเป็นเกษตรสลับเรือน ภพที่สองเป็นเกษตรสลับเรือน ภพที่สามเป็นเกษตรสลับเรือน ภพที่สี่เป็นเกษตรสลับเรือน ภพที่ห้าเป็นเกษตรสลับเรือน ภพที่หกก็เป็นเกษตรสลับเรือนเพราะฉะนั้นดวงนี้เป็นเกษตรสลับเรือนทั้งหมด หกเรือนภพ นะครับเมื่อเป็นเกษตรสลับเรือนทั้งหมดหกเรือนภพแล้ว นะครับดวงนี้ก็เลยนะครับ ถือว่าได้ธนโยคแบบนอกกฎอีกหนึ่งดวง นะครับถามว่าทำไมอ้าวมาดูกัน นะครับ ทีแรกนั้นนะครับ ดาวตนุเนี่ยจะต้องอยู่ในหกเรือนภพจำได้ไหมครับคือ ตนุกระดุมพระปุตตะปัตตนิสุภะหรือลาภะ แต่ปรากฏว่าศุกร์นั้นกระโดดออกมาอยู่ภพกัมมะ แล้วทำไมได้ธนโยคก็มันได้องค์เกณฑ์กับลัคนาซึ่ง ดีพอๆกับตำแหน่งเกษตร เพราะฉะนั้นตนุก็เลย นะครับ ถือว่าผ่านอันที่หนึ่ง ต่อมากระดุมพระ นะครับกระดุมพระก็เป็นเกษตรสลับเรือน ก็เลยถือว่าผ่านอันที่สอง นะครับปุตตะก็เป็นเกษตรสลับเรือน ก็เลยผ่านอันที่สาม นะครับปัตตนิ นะครับ เป็นเกษตรสลับเรือนอีกแล้วนะครับก็ผ่านอันที่สี่ นะครับต่อมาสุภะ นะครับ สุภภพนั้น แม้ไปอยู่ภพพันธุแต่ได้เกณฑ์ลัคนา นะครับ ได้เกณฑ์จากลัคนาลัคนาคือวาสนาเพราะฉะนั้นวาสนาคนนี้ต้องดีแน่นอน ก็เลยเลยครับ ผ่านอีกแล้ว อันที่ห้า และสุดท้ายภพลาภะก็เป็นเกษตรสลับเรือน นะครับเพราะฉะนั้นดวงนี้ก็เลยเป็นธนโยคแบบนอกกฎเกณฑ์ซึ่งครบทั้งหกเรือนภพ เพราะนอกจากที่จะเป็นเกษตรสลับเรือนแล้วยังเป็นองค์เกณฑ์กับลัคนา มันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นว่าอาจารย์ แล้วถ้ามันไม่องค์เกณฑ์กับลัคนาล่ะมันไปองค์เกณฑ์กับดาวภพอื่นล่ะ ก็ถ้ามันไปองค์เกณฑ์กับดาวภพอื่นมันก็จะไปส่งเสริมให้ นะครับภพนั้นดีขึ้น เช่น นะครับ ไปเป็นองค์เกณฑ์กับดาวภพสุภะมันก็อาจจะทำให้เจ้านายรวยซึ่งเราไม่ได้รวยแต่ถามว่าดีไหมดีเอาเจ้านายรวยไม่ดีได้ไงก็ดีอย่างนี้เป็นต้นแต่ถามว่าดวงนี้ มีที่เสียไหมก็มี ที่เสียของเขานั้นคือดาวราหูนั้นโยกหลัง นะครับที่เสียของเขาเนี่ยดาวราหูนั้นโยกหลัง แต่ปรากฏว่าไอ้ที่เสียของเขาเนี่ย นะครับ ดันเป็นเกษตรสลับเรือนเลยไม่เสียมากและ นะครับ เป็น ภพที่ดีมากๆคือภพลาภะแปลว่าสำเร็จซึ่งถ้าดูแบบกำปั้นทุบดินแล้วปรากฏว่าดวงนี้กัมมะสถิตภพลาภะ แปลว่าการกระทำอะไรของเขาก็แล้วแต่ส่วนใหญ่สำเร็จ เช่นเดียวกันลาภะไปสถิตภพกัมมะ นะครับเป็นเกษตรเรือนเพราะลาภผลนั้นได้มาจากการกระทำการกระทำต่างๆนั้น นะครับก็ทำให้เกิดลาภผล นะครับมากมาย นะครับ นี่ก็คือเป็นดวงแสนล้าน นะครับแต่ ขออนุญาตจะไม่ทำนายเจาะลึกลงไปกว่านี้เพราะนะครับคนที่ให้ วันเดือนปีเกิดมานั้น ขอร้องไว้ นะครับก็เลยได้แค่ดูกันแบบคร่าวๆ นะครับ ทีนี้ นะครับเป็นของแถม เรามาดูดวงดวงหนึ่งซึ่ง นะครับ ดวงเนี่ยได้เกณฑ์เกือบหมดเลย เป็นนายตำรวจท่านหนึ่ง นะครับ ซึ่งเพิ่ง นะครับโดนคดีข้อหา นะครับ หมิ่นเบื้องสูงไป แต่ผมไม่ทราบเวลาเกิดนะ แต่ผมรู้วันเกิดเพราะว่าในข่าวเนี่ยทุกช่องบอกหมดเลยว่าเกิดวันที่เท่านี้ นะครับ อ่ะมาดูกัน นะครับเขาเกิดพศสองสี่ เก้าเก้าเดือนเมษายน นะครับเกิดสองสี่เก้าเก้าเดือนเมษา มาดูกัน เริ่มจากอาทิตย์เลยครับ อาทิตย์เป็นอุด จันทร์เป็นราชาโชค นะครับคำว่าจันทร์เป็นราชาโชคนั้นผมยังไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมผูกดวงที่หกโมงเช้า นะครับผูกดวงที่หกโมงเช้าจันทร์จะอยู่ตรงนี้เป็นราชาโชค อังคารเป็นอุด นะครับ พุธกุมอาทิตย์ พฤหัสก็เป็นอุด ศุกร์ก็เป็นเกษตร เสาร์เป็น ราชาโชค ราหูก็เป็นอุด นะครับเกตกุมจันทร์ และ นะครับมนุษยูกุมพฤหัส ทีนี้เนี่ยพอเข้าไปเว็บไซต์หลายเว็บไซต์เขาวิเคราะห์ดวงนี้ว่า ลัคนาน่าจะอยู่ที่ ราศีตุล นะครับ แต่ด้วยผมมองว่า นะครับ ดวงนี้นะครับจันทร์น่าจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ผิดถูกไม่รู้นะ ใส่สี่เหลี่ยมไว้แล้วกันอันนี้เป็น นะครับ เป็นสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม ผมว่าลัคนาน่าจะอยู่ตรงนี้ แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ ไม่สามารถไปถามเขาได้นะเราก็รู้แต่วันเกิด เราก็มาดูกันว่าดวงนี้ได้ตำแหน่งอะไรบ้างโอ้โห นะครับอุดกี่ดวงมาดูกันอุด นะครับอุดแปลว่ามากมาย นะครับผมชอบมากเลยเวลาไปสุพรรณเนี่ย นะครับคนสุพรรณพูดคำว่ามากมายได้สนุกครับผมชอบ นะครับมันมากมายนะครับมาดูกันอาทิตย์อุด นะครับ อังคารอุด ลาหูพฤหัสอุด ราหูก็อุดอีกโอ้โห นะครับ อุดสี่ครับอ่ามาดูเกษตรครับ นะครับ เกษตรที่เห็นแน่ๆคือมีจันทร์ดวงเดียว เออขอโทษครับมีดาวศุกร์ดวงเดียว แต่หารู้ไหมว่าอังคารกับเสาร์นั้นก็เป็นเกษตรสลับเรือนอีก นะครับเป็นเกษตรสลับเรือนอีก นะครับเท่ากับมีเกษตร สามดวง นะครับสามดวงนี่ก็ปาเข้าไปห้าเรือนภพแล้วอะนะครับเรือนภพที่หนึ่งเรือนภพที่สอง นะครับเรือนภพที่สามเรือนภพที่สี่แล้วก็เรือนภพที่ห้าห้าเรือนภพแล้วอะนะครับ เป็นไงครับดวงนี้ นะครับถ้าถามผมว่าแล้ว นะครับคนเกิดวันนี้นะครับทำไมมันดวงมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ นะครับแล้ว ทำไมถึง นะครับ โดนคุกสิบปี นะครับก็มาดูกันนะครับคือดวงนี้เนี่ยถ้าผูกนะหกโมงเช้า คนคนนี้จะเกิดวันอาทิตย์ แต่ถ้าผูกก่อนหกโมงเช้าคนคนนี้จะเกิดวันเสาร์ นะครับผมก็เลยไม่แน่ใจ แต่ถ้าคนคนนี้เกิด หกโมงเช้าไปแล้วนะครับเสาร์กับจันทร์จะโยกกันถือว่าเป็นพินทุบาท นะครับ ถามว่าดวงนี้ได้เกณฑ์อะไรบ้างนะครับอาทิตย์อังคาร นะครับอาทิตย์ได้เกณฑ์อังคารพุธได้เกณฑ์อังคารอังคารได้เกณฑ์พุธอังคารได้เกณฑ์อาทิตย์ เมื่ออังคารนั้นกับอาทิตย์มันแปลว่าราชการทหารตำรวจอยู่แล้ว นะครับเมื่อเป็นอุดมันก็เลยทำให้ได้ครับได้ทหารยศใหญ่ นะครับ ข้อที่เสียของดวงนี้เนี่ยนะครับมีอยู่ไม่กี่ประการ นะครับประการแรกคือหนึ่ง นะครับ อาทิตย์ที่เป็นอุดเนี่ยเสวยฤกษ์เสีย สองศุกร์ที่ นะครับเป็นเกษตรก็เสวยฤกษ์เสีย สามพฤหัสพัก นะครับสี่ดาวเสาร์พัก นะครับผมก็เลยว่านะครับลัคนาเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้ ถามว่าทำไมลัคนาต้องอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้เดานะเพราะว่าผมไม่รู้เวลาเกิดที่แท้จริงแล้วผมก็เป็นคนไม่มีเซนส์ด้วย นะครับไปแตะใครต้องใครแล้วเอ้ยข้ารู้ข้าเห็นเนี่ยไม่ใช่ข้าแล้วเพราะข้าไม่รู้ข้าก็ไม่เห็นด้วย ข้าก็ดูดวงเป็นอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ดาวราหูซึ่งเป็นดาวภพกระดุมพระนั้นไปสถิตภพลาภะ แล้วเสวยสมโนฤกษ์นะครับเมื่อเสวยสมโนฤกษ์มันจะเป็นคนชอบ ของขลัง นะครับชอบวัตถุโบราณ นะครับถ้าไปบ้าบอหน่อยก็ชอบสัก นะครับซึ่งตอนที่ตำรวจทำลายเข้าไปนั้นก็เจอวัตถุโบราณเจอของขลังค่อนข้างเยอะผมก็เลยว่าลัคนาน่าจะอยู่ ตรงนี้ นะครับแล้วถ้ามาดูต่อ นะครับ ดาวการงานเขามันก็จะกลายเป็น ดาว ศุกร์ซึ่งเป็นเกษตร แล้วก็ได้เกณฑ์กับตัวตนุลักษ์แล้วก็ราหูก็คือเป็นคนที่ ขยันหาทรัพย์นั่นเอง นะครับซึ่งก็แมทชิ่งกัน แต่ถ้าสมมุตินะครับอีกอันนึงเขาบอกว่าเอ้ย น่าจะเกิด ลัคนาราศีตุล ทีนี้เนี่ยตนุลักษ์ไปตกภพมรณะเอาแหละถ้าเกิดตนุลักษ์ไปตกภพมรณะมันก็แปลว่าสะสมของเก่าได้ แต่ด้วยการงานที่ยิ่งใหญ่ใหญ่เบ้งของเขาเนี่ย นะครับดาวจันทร์ไปอยู่ภพวินาศผมว่ามันใช่เรื่องอ่ะ เพราะเขาเป็นนายตำรวจ นะครับชั้นผู้ใหญ่ระดับ นายพลเลยแหละแล้วดาวกัมมะจะไปอยู่วินาศ ทำงานแบบลับๆไม่บอกใครมันก็คงไม่ใช่เรื่อง นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เอาเป็นว่า ผม จะผิดก็ผิดไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้คือ เขาเรียกว่าดาวแบบมีหลักการแล้วกัน นะครับผิดถูกไม่รู้ นะครับถ้าใครรู้ก็ช่วย นะครับ ไลน์หรืออีเมลมาบอกด้วย นะครับ วันนี้ผมจะให้ Facebook ผม นะครับมาขอเป็นเพื่อนได้แต่อย่ามาหลอกให้ผมดูดวงฟรีนะ นะครับก็พิมพ์เข้าไปใน Facebook ว่าพัด แล้วก็เคาะวรรคนะครับแล้วก็พิพัฒน์ นะครับพิมพ์อย่างนี้ใน Facebook นะครับจะเจอ Facebook ผม นะครับก็ ยินดีรับเป็นเพื่อนนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยเอาไว้แค่อัปโหลดวิดีโอผมกับเล่นเกมสองอย่าง นะครับใครกระซิบข้อความมาบอกช่วยดูดวงให้หน่อยผมไม่ดูให้นะ นะครับแต่สามารถเข้าเป็นเพื่อนกันได้นะครับพูดคุยขำๆกันได้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณสองเดือนนะครับผมจะ เปิดรับสอน นะครับก็จะมีคอร์สทั้ง เบื้องต้นและ advance นะครับก็จะเปิดรับตอนนั้นก็ขอให้คนที่สนใจติดตามข่าวกันต่อไป นะครับ ตอนที่ ยี่สิบสาม ก็ขอ จบแบบไม่รู้ลัคนาไว้เพียงเท่านี้แต่จะเห็นได้ว่าดวงนี้มันยิ่งใหญ่ นะครับอุดสี่ เกษตรสาม ท่าเรือนภพ นะครับแต่ตอนนี้ติดคุกครับ นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ